Meta Reality นะมีการประกาศผลประกอบการออกมานะปรากฏว่าติดลบนะครับไม่ได้ดีเลยนะฮะขาดทุนยับอยู่เหมือนกันนะ สามจุดแปดห้า billion loss ขาดทุน สามพันแปดร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐไม่น้อยนะครับสำหรับบริษัท Meta นะฮะก็ Mark Zuckerberg ครับออกมายอมรับว่าทำผลประกอบการได้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเรามาดู revenue นะ Meta Dividends นะครับหรือไอตัว dividend คืนเนี่ยของรอบนี้นะครับได้แค่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ million ถ้าเรามาดูเนี่ยเห็นไหมฮะเรื่องของ loss แต่ละปีเนี่ยก็ loss มาโดยตลอดเนี่ยนะ loss เอ่อ Reality Lab นะฮะอันนี้คือ Reality Lab นะฮะก็คือไอ้ lab ตัวที่คุณ Mark Zuckerberg เนี่ยเชื่อเรื่อง Metaverse อย่างมาก แล้วก็เทเงินลงไปเยอะนะครับ Reality Lab อย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่รวม Meta นะฮะคือขาดทุนทุกๆปีทุกๆ quarter อยู่แล้วนะครับจะขาดทุนมากขาดทุนน้อยแค่นั้นเอง ก็ยังคงละเลงเงินเข้าไปกับไอตัว Reality Lab อยู่ดีนะครับที่ไปซื้อ Oculus มาแว่นนะแล้วก็จะสร้าง Metaverse ให้ได้นะครับ Mark Zuckerberg ครับล่าสุดก็ยังแสดงทัศนะเหมือนเดิมนะครับบอกว่ายังคงเชื่อมั่นเรื่อง Metaverse นะครับไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับยังคงคิดว่า Metaverse จะกลายเป็น Core Technology แล้วก็เป็นรายได้หลักของบริษัทในอนาคตนั้นบริษัทจะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดเพื่อที่จะพัฒนา Metaverse ให้เกิดขึ้นให้ได้ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเทคโนโลยีอันนี้มันยัง unproven ก็คือยังไม่ได้พิสูจน์เลยนะว่ามันมันจะไปได้จริงหรือเปล่านะมันจะไปติดขัดตรงไหนนะ Metaverse มันจะเกิดได้จริงหรือเปล่านะแต่ว่ายังไม่รู้จะพิสูจยังไงเลยนะแต่ Mark Zuckerberg ซัดไปเรียบร้อยแล้วลงเงินไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทำให้ขาดทุนไปเรื่อยๆ ทุกๆ quarter แบบนี้เนี่ยจะน่าเป็นห่วงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เนี่ยยังมีกำไรเพราะว่าไอ้ฝั่ง traditional คือฝั่ง แอป Facebook เนี่ยยังทำงานอยู่ยังช่วยอุ้มไอ้ตัวการขาดทุนของ Reality Lab ได้นะครับแต่ปรากฏว่าครั้งนี้นะ คิว นี้เนี่ยตัว Facebook เองก็แย่ ผมไม่แน่ใจว่าแย่มาจากข่าวเรื่องของ TikTok หรือเปล่านะครับเพราะว่ากระแส TikTok แรงเหลือเกิน แล้วก็คนเนี่ยในอเมริกาเนี่ยเล่น TikTok กันกระจัดกระจายทำให้ Facebook เองเนี่ยสูญเสียรายได้ไปค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ผลประกอบการออกมาฝั่ง Facebook ที่เป็น traditional นะฝั่งที่เขาเคยหาเงินได้เยอะเนี่ยก็ออกมาไม่ดี แล้วกำไรเนี่ยมันไม่พอจะอุ้มไอ้ตัว Reality Lab แล้วนะฮะทำให้ตอนนี้ภาพรวมก็ออกมาติดลบ แล้วก็ต้องรอดูกันไปฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น